ในต่างประเทศ ที่มันสะท้อน ผมจับเรื่องสิงคโปร์ สิงคโปร์ถือว่าเป็นประเทศ ทุนนิยมเลยครับ เป็นการบริหารแบบทุน ชนชั้นนำก็เป็นนักธุรกิจ ก็คือ เป็นสิ่งที่ระบบการเมืองไทยมองว่าเลวร้ายเหลือเกินพวกพ่อค้านี่ นะครับพวกนักธุรกิจนี่เลวร้ายมาก เพราะไม่มีคุณธรรมจริยธรรม คนที่มีคุณธรรมจริยธรรมต้องเป็นเจ้าต้องเป็นขุนนางต้องเป็นข้าราชการ วันนี้มันได้เปรียบเทียบบางสิ่งบางอย่าง ท่านเคยคิดไหมครับว่าเอ๊ะ คนสิงคโปร์ก็เสียภาษี คนไทยก็เสียภาษี แต่ทำไมได้ผู้บัญชาการทหารบกไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ไอ้ไม่เหมือนกันไม่เหมือนอยู่แล้วหน้าตาไม่เหมือนอยู่แล้วแต่ว่าทำไมได้ผู้บัญชาการทหารบก คนละคุณภาพ วันนี้ นายทหารมีการแต่งตั้งผู้บัญชาการทหารบก ของสิงคโปร์ครับ หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเชียวครับ อายุแค่40กว่าปีเท่านั้นเองครับเป็นผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารบกไทยนี่ ต้องใกล้ๆ60ครับ40ไม่ต้องพูดฮะไม่มีทางเกิดเลย ถ้าจะบอกเฮ้ยก็ต้องรับราชการ ก็ต้องไต่เต้าขึ้นมาก็นี่แหละคือระบบบริหารที่ล้าหลังอย่างหนึ่งของเราคือใช้ระบบพระเลยครับ <laughs> ใช้ระบบพระเลยต้องอาวุโสทางพรรษา รับราชการมาชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้นี่คือระบบราชการเนี่ยต้องไต่เต้ากันอย่างนี้ครับ แล้วผลอันหนึ่ง จากการไต่เต้าก็คือการกล่อมเกลา จบจากมหาลัยใหม่ๆไฟแรงครับ แม้เข้าไปทำงาน เป็นระดับล่าง ให้ฟังหัวหน้ากอง ก่อนจะเป็นหัวหน้ากอง ถ้าคิดดีๆมากๆไม่ค่อยฟังเจ้านาย เดี๋ยวนี้หนักด้วย เขาเช็คความจงรักภักดีเป็นหลักนะ ทัศนะต่อวังเป็นหลักนะ ถ้ามีปัญหาทัศนะต่อวังไม่ได้เข้ามาเลยครับระบบราชการเอาออกไปเลย วันนี้ใครเจอ112ใครเจอ เคยเจอคดี112แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ดู Facebook ด้วยครับ ถ้ามีประวัติ Facebook ไม่ดีไม่ให้เข้าราชการเลย โรงพยาบาลบางโรงพยาบาลที่บองบองนะ โรงพยาบาล แถวแจ้งวัฒนะ เจ้าของชื่ออะไรนะเหรียญทองทองอะไร ดู Facebook ด้วย ถ้าแสดงความมีความคิดเห็นเรื่อง112ไม่ต้องมาทำงาน ไม่ใช่เฉพาะราชการนะ ดังนั้น ระบบ ราชการไทยเนี่ย ด้านสำคัญคือเขาต้องการการกล่อมเกลา นะครับ ก็เรียกว่า โซเชียลไหลใช้ระบบ ครอบงำ ให้ดัดแปลงซะ ให้เป็นง่อยทางปัญญาซะ แล้วค่อยไต่เต้าขึ้นมา ถึงต้องฟังกันเป็นชั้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 น ดังนั้นกว่าจะขึ้นถึงอธิบดีก็40นู่นก็ประมาณใกล้55แล้ว50แล้ว กว่าจะถึงรองปลัดก็นู่นใกล้จะ60แล้ว ได้ขึ้นเป็นปลัดก็นั่นแหละ อีกปีก็ปลดเกษียณ ในทหารในตำรวจก็เป็นเช่นนี้แต่ในทหารในตำรวจของไทยนี่หนักขึ้นตอนหลังมีตั๋วช้าง <laughs> ตั๋วช้างเลยครับคำสั่งจากวัง เดี๋ยวนี้ต้องวิ่งเต้นกันเนี่ยทำไมรับใช้วังทำไมว่านอนสอนง่ายก้มกราบหัวไม่ต่ำแล้วก็ มึงไม่ได้เป็นผู้บริหารในระบบราชการไทย นี่จึงกลายเป็นข่าวที่ผมอยากจะหยิบมาให้ท่านเห็นว่า ผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ของสิงคโปร์ นะครับอายุ 44 ปี นะครับจบวิศวะ จากอิลลินอยส์ และการบริหาร MIT ของไทยนี่ผู้บัญชาการทหารบกจบต่างประเทศไม่ได้ ไม่เอา เพราะอะไรเพราะพวกกูจะได้ เป็นใหญ่ไงต้องจบจปร.เท่านั้น คนเป็นผู้บัญชาการทหารบกนี่จบนอกไม่ได้นะในประเทศไทยต้องเข้าใจก่อนนะ อายุมากเนี่ยเป็นไฟบังคับอยู่แล้วครับ เรา เสร็จแล้วผู้บัญชาการทหารบกมันถึงยึดอำนาจตามคำสั่งได้ไง ทำผิดกฎหมายก็ได้เพราะมันฝึกการทำผิดกฎหมายตั้งแต่เด็กๆแล้วนี่ตั้งแต่เป็นนายทหารชั้นผู้น้อยขึ้นมาแล้วนี่ ต้องฟังผู้บังคับบัญชาและผู้บังคับบัญชาก็คุ้มครอง ระบบอย่างนี้ครับมันถึงทำลายประเทศชาติ มันถึงทำให้ประเทศชาติมันไม่เจริญก้าวหน้า ในประเทศไทยก็พูดไม่ได้วันนี้ผมเลยเอาเรื่องราวของสิงคโปร์ มาอธิบายให้ท่านดูครับ หนังสือพิมพ์ State Time ลงข่าว นะครับ รองเลขานุการด้านเทคโนโลยี กระทรวงกลาโหม ตัวย่อเขาเรียก มินดิฟนะครับ ชื่อนายเดวิดนีโอ จะเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกในวันที่ 10 มีนาคมนี้ สิงคโปร์แต่งตั้งผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ นะครับนี่ก็ลง ในสำนักข่าวอื่นๆ Channel New Asia สิงคโปร์เสนอชื่อผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ชื่อนายเดวิดนีโอ ที่เคยดูแลงานต่อสู้ กับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ของสิงคโปร์ ของ State Time ผมเอาเนื้อความ สำคัญสำคัญกันแล้วกันนะครับเพราะรายละเอียดเขาจะทำงานอะไรยังไง ไม่ใช่เรื่อง เอาเนื้อความสำคัญสำคัญคือ ผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ของเขานี้ ชื่อนายนีโอเนี่ยนะครับเดวิดนีโอเนี่ย จะเข้ารับตำแหน่งเดือนมีนาคมนี้นะครับ เป็น ผู้บัญชาการที่มีอายุไม่มากนะครับ มีวัย40อายุ44ปีเป็นผู้บัญชาการกองทัพบกคนที่14และเป็นนายทหารหน่วยคอมมานโดคนแรกที่ได้รับ หน้าที่นี้ นายผู้บัญชาการคนนี้เขาบอกออกจากตำแหน่ง เดี๋ยวนาย MG โกะออกมีอีกคนก่อน MG โกะ ได้ออกจากตำแหน่ง ในผู้บัญชาการกองทัพบกเมื่อวันที่21มีนา ออกจากตำแหน่ง ได้มาเป็นผู้บัญชาการทหารบกตั้งแต่วันที่21มีนา2018นี่คนก่อน นะครับแล้วคุณนีโอนี่ก็เข้ามาแทนที่ ประวัติของ ผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่นี้ ได้รับแต่งตั้ง รวมถึงเป็นผู้บังคับบัญชากองพันที่1กองทหารรักษาการสิงคโปร์ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2ของสิงคโปร์และเป็นผู้บัญชาการกองพลที่3ของสิงคโปร์มาก่อน นอกจากนี้เขาได้ยังได้รับการแต่งตั้ง เป็นพนักงานคนสำคัญรวมทั้งเป็นหัวหน้าแผนก แผนร่วมการเปลี่ยนแปลงและผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการร่วม ซึ่งดูแล มีส่วนร่วมสำคัญในการต่อสู้กับ ปัญหาโควิดระดับชาติ และที่สำคัญคือเขาบอกว่าคนนี้ เพื่อเป็นความท้าทาย ในการ ตอบสนอง ของการที่จะบริหาร กองทัพของเขาใน ทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วย เอาละ ทีนี้ ผมเลยถือโอกาสนี้ เอาข่าวของสิงคโปร์ จริงๆก็คือเขาก็เป็นผู้บัญชาการทหารบกความสำคัญมันอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองแต่เอามาดูกับประเทศไทยว่าสำหรับประเทศไทยถ้าเรามาเปรียบเทียบ ดูกับผู้บัญชาการทหารบกของประเทศไทยบ้าง ในขณะที่คนสิงคโปร์ก็เสียภาษี คนไทยก็เสียภาษี แต่เราดูแล้วก็คือเขาได้ ผู้บัญชาการทหารบก อันนี้เฉพาะตำแหน่งเดียวนะที่ผมมาเปรียบเทียบกันเนี่ย ซึ่งมันเป็นการเปรียบที่เห็นชัดที่สุด ระหว่างผู้บัญชาการทหารบกสิงคโปร์กับผู้บัญชาการทหารบกไทย เขาอยู่ในระบบบริหารสมัยใหม่ คนเป็นผู้บัญชาการทหารบกก็จะต้องมีการศึกษาดี มีประวัติ การทำงานดีแล้วก็เข้าสู่ระบบการ พัฒนากองทัพในเป็นกองทัพที่ทันสมัย แต่ผู้บัญชาการทหารบกไทยนี่อายุมาก ต้องมีตั๋วช้างตั้ง อยู่ต่างประเทศ อยู่ไปกับต่างประเทศนี่แหมเชิดหน้าชูตาเหมือนฝรั่งเลยครับ <laughs> ดูผู้บัญชาการทหารบกคนนี้นะ คุณหน้านะเป็นอดีต เป็นอดีต ปรากฏว่าอดีตผู้บัญชาการทหารบกคนนี้ เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ในฐานะเป็นตั๋วช้าง ร่วมการทำรัฐประหาร กับ คุณประยุทธ์ และผู้บัญชาการทหารบกหลายคน ที่ขึ้นมาเช่นนี้ลักษณะนี้ ก็จะว่านอนสอนง่ายเมื่อวังสั่งก็ทำรัฐประหารแล้วบ้านเมืองจะเป็นอย่างไร ไม่ต้องสนใจ เจ้านายสั่งก็ทำกันกันแล้วกัน แล้วก็ทำกันทั้งระบบเลยสิ ผู้บัญชาการกองพลผู้บัญชาการกองพัน จนถึงไอ้เนนนะ ก็ยึดอำนาจกันได้ ดังนั้นเราจึงมีผู้บัญชาการทหารบก ที่ทำการยึดอำนาจทำรัฐประหาร ไม่รู้ กี่คนต่อกี่คนครับ ก็เพราะระบบมันเป็นอย่างนี้ แล้วพอทำรัฐประหารแล้วท่านก็เห็นเองครับผลมันเป็นยังไง พอทำเสร็จก็จะอยู่ในอำนาจต่อไป ก็กลายเป็นตุ๊กตาเป็นหุ่นเชิด ให้แก่อำนาจโครงสร้างของระบบเผด็จการจารีตนิยม อย่างในประยุทธ์นี่ แล้วก็อยู่ แล้วก็ร่วมมือกับกลุ่มทุน ไอ้กลุ่มทุนเจ้าสัว จะเรียกว่ากลุ่มทุนโบราณก็ใช่ที่เพราะว่ามัน การบริหารมันก็สมัยใหม่อะแต่ว่าพอเข้าประเทศปั๊บ หาอยู่หากินร่วมกันอย่างนี้ครับถึงได้เกิด การบริหารจัดการเรื่องโรคระบาดไร้ประสิทธิภาพประชาชนตาย บาดเจ็บ มีการทุจริตคอร์รัปชันในแม้กระทั่งยาวัคซีนอย่างนี้เป็นต้น และปรากฏการณ์ที่เห็นชัดเจนอีกเหมือนกันว่า ประชาชนไทยเสียภาษีแต่ได้คนมีความสามารถเท่านี้แหละครับ พอรับใช้วังนี่ พูดง่ายๆว่า เด็กจบป.4 ก็ทำได้ครับ คือส่องไฟ ให้ราชินีเดิน ไฟฟ้าก็สว่างสว่างนี่นะ มันต้องส่องไฟ ไอ้เจ้าแดงก็มาส่องไฟให้ราชินีเดิน พูดง่ายๆว่า คือถูกใช้เป็นขี้ข้า ในระบบราชการไทย มันไม่ใช่เฉพาะผู้บัญชาการทหารบก ประธานศาลฎีกาก็เป็นขี้ข้า นอนกราบกับพื้น แล้วประชาชน ที่เสียภาษีนี่ กับประชาชนสิงคโปร์เสียภาษีนี่ถามว่า ทำไมประชาชน สิงคโปร์เสียภาษี แล้วได้บุคคลมีประสิทธิภาพที่รับใช้ประเทศ อย่างนี้รับใช้ประเทศไหมครับเนี่ยผมถามหน่อยส่องไฟอย่างนี้รับใช้ประเทศไหมครับ แล้วเราทำกันโดยไม่อายทำกันโดยไม่รู้สึก ที่ผมพูดอย่างนี้ผมไม่ได้รังเกียจคุณอภิรัตน์นะ ผมกลับอยากจะบอก พี่น้องทหารเราด้วยว่าท่านทนอยู่ในระบบนี้ได้อย่างไร แต่พูดไปก็หูทวนลมหมดแล้วครับเพราะอะไรเพราะถูกฝึกให้เป็นขี้ข้ามาตั้งแต่เด็กๆนี่ ตั้งแต่เป็นไอ้เณร ตั้งแต่เป็นนักเรียนทหาร ในระบบ กระทรวงก็เหมือนกัน นะครับ ในระบบกระทรวงก็เหมือนกันคนที่จะขึ้นมาเป็นปลัดก็ต้องเป็นอย่างนี้ ในระบบศาลก็เหมือนกัน คนที่จะขึ้นไปเป็นประธานศาลฎีกาก่อนจะถึงประธานศาลฎีกาก็เป็น อธิบดีศาลอาญาอธิบดีศาลแพ่ง ต้องมีอาวุโสขึ้นไปชั้นๆก็ต้องถูก ดัด เอากะลาครอบกระบาล และพอจนขึ้นไปเป็น ระดับสูงบริหารก็รับใช้เจ้านายข้างบนเป็นหลักไม่ได้รับใช้ประชาชน เราถึงได้เห็นการตัดสินใจ โดยไม่ทำตามกฎหมาย หลักนิติธรรม กฎหมายก็เขียนชัดเจนว่า บุคคลที่เป็นผู้ต้องหายังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์สิทธิการประกันตัวเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนแต่ถ้าเป็น112กูไม่ให้ประกันเห็นหรือยังอะ สภาพการเช่นนี้ มันสะท้อนออกทั้งระบบ วันนี้ผมเลยเอาข่าวอีกข่าวหนึ่งที่สิงคโปร์มาให้ท่านดูด้วยนะครับ ท่านเห็นข่าวนี้แล้วท่านจะรู้สึกเองว่าโอ้ ในขณะที่กองทัพบก ในระบบบริหารแบบเผด็จการโบราณนี้ ในขณะที่กองทัพเรือกองทัพอากาศ ในระบบบริหารแบบเผด็จการ ของประยุทธ์ที่เป็นอยู่โดยรูปธรรมนี้ ซื้ออาวุธ มาประจำการเป็นหลัก ประเทศชาติยากจนยังไง ก็พยายามจะเอางบประมาณเนี่ยภาษีของประชาชนเนี่ย ไปซื้ออาวุธ ผมพูดกับท่านเรื่องการซื้อเครื่องบิน นะครับ F-35 ที่ผมเคยมีคลิปให้ท่านดูไปแล้วว่าตกลงนี่จะซื้อใครสั่งให้ซื้อวะ เพราะมีเจ้านายในประเทศไทยบางคนชอบขับเครื่องบินเล่นครับ ทหารอากาศก็รู้เนี่ยเอาเจ้านายคนนี้ชอบอย่างนี้ กูก็หาซื้อให้ หรือว่าเจ้านายกระซิบสั่ง จากเคยขับ F-16 เคยขับกิฟฟินแล้วจะขอลองขับ เครื่องบินที่ทันสมัยเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดในเวลานี้ครับคือ F-35 ก็เลยซื้อเครื่องบินอีกสักหน่อยอีกสักฝูงหนึ่ง นะครับ ฝูงหนึ่งอาจจะ10 กว่าลำแต่นี่เขาบอกครึ่งฝูงแต่ผมว่าครึ่งฝูงก็พอก็ไม่ไหวแล้วครับเป็นหมื่นล้านแล้วในขณะที่ประชาชนยากจน ที่สิงคโปร์ ก็ซื้ออาวุธไม่น้อยนะรัฐบาล ไม่ใช่รัฐบาลประเทศเขาซื้ออาวุธไม่น้อยแต่ซื้อมาขายต่อ เป็นนายหน้าขายอาวุธ <laughs> แล้ววันนี้ข่าว BBC นะครับ ล่าสุด มีการ โชว์อาวุธ เพื่อจะขายที่สิงคโปร์ BBC ลงข่าววันนี้เองนะครับ F-35 เครื่องบินรบที่ไทยอยากได้แต่การตัดสินใจอยู่ที่สหรัฐ ตามข่าวบอกสิงคโปร์แอร์โชว์ สิงคโปร์กลายเป็นศูนย์กลางการโชว์ ขายอาวุธเพราะกลุ่มทุนที่นั่นเขาก็ทำการค้าด้วย เขาบอกว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยซื้ออาวุธมากที่สุดนะครับเป็นประเทศเล็กแต่ซื้ออาวุธมากที่สุดแต่ซื้อเอาไว้ขายต่อ อย่าลืมว่าการ ธุรกิจการซื้อขายอาวุธนี่มันมีความสลับซับซ้อนเชิญอำนาจเยอะนะครับ หลายประเทศเนี่ย ที่ทำการผลิตอาวุธขายเนี่ย ไม่ใช่อยู่ใครไปซื้ออาวุธได้นะ มันต้องมีฝักมีฝ่ายและถ้าเกิดกำลังรบกันนี่เขาก็ไม่ขายให้นะ ดังนั้นจึงเป็นช่องทางของพ่อค้าอาวุธครับ อย่างประเทศเล็กๆอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาก็จะซื้ออาวุธสต็อกไว้ เป็นของเขานี่ เขาไม่ได้รบกับใครนี่ นี่เป็นช่องทางออก แล้วเวลาใครรบกันก็มาซื้อฉันสิถ้าจะต้องการเร็วๆนี่ ปรากฏว่าที่สิงคโปร์มีแอร์โชว์ครับ หรืองานแสดง อากาศยานนานาชาติที่สิงคโปร์ระหว่างวันที่ 15 ถึงที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้ต้อนรับบุคคลสำคัญ ในแวดวงการบินพลเรือนและการทหารมากมายจากหลายชาติในเอเชียและแปซิฟิก หนึ่งในนั้นคือคณะของพลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมีครับผู้บัญชาการทหารบกของไทยครับ <laughs> ผู้บัญชาการทหารอากาศของไทย ข่าวบอกว่าไม่กี่วัน หลังคำให้สัมภาษณ์ของผู้บัญชาการทหารอากาศเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา คณะรัฐมนตรี อนุมัติงบประมาณวงเงิน 13,800 ล้านบาท เพื่อจัดซื้อเครื่องบินขับไล่จำนวน 4 ลำ ทว่าไม่ได้มีการระบุว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่ F-35 ของ Lockheed Martin หรือไม่ ข่าวในเมืองไทยอย่างหนึ่งนี่ข่าวของ BBC บอกว่าตั้งงบประมาณแล้วจะซื้อ4ลำแต่ยังไม่ได้ระบุ รองประธานอาวุโสฝ่ายธุรกิจของบริษัท Lockheed Martin นี่คือนี่บริษัทใหญ่ของอเมริกันนะ ในการผลิตอาวุธเครื่องบินขายเนี่ย ชื่อนายทิมคาฮิล นะครับ ได้กล่าวที่งานสิงคโปร์แอร์โชว์เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ว่า รัฐบาลไทยได้ยื่นความประสงค์ ในการขอซื้อเครื่องบินขับไล่ F-35 จริง ทว่ายังไม่มีอะไรเป็นทางการ ในเวลานี้ นายทิมคาฮิลได้บอกว่า อำนาจการตัดสินใจเรื่องนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลสหรัฐ พร้อมเสริมว่า ตัวเขา มองว่ามันมีโอกาส อยู่ แต่ผมไม่รู้จริงๆว่ารัฐบาลสหรัฐจะตัดสินใจอย่างไร ด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐแถลงว่า จะยังไม่มีการยืนยันหรือแสดงความคิดเห็นอะไรทั้งสิ้น จนกว่าเรื่องนี้จะเข้าสู่ รัฐสภา เรื่องนี้ ผมแพลมเอาไว้ก่อน ไม่ใช่หวงข่าวนะครับแต่ว่า มีผู้ชมมี แฟนคลับเยอะบอกว่าอาจารย์ อย่าเอายาวนัก เอาเฉพาะประเด็นเรื่องผมกำลังปรับขบวนรายการอยู่ รายละเอียด ว่าตกลงที่จะซื้อได้หรือไม่ได้เนี่ย ผมจะเก็บรายละเอียดมาคุยกับท่านเป็นชุดใหญ่ เพราะนี่คือปัญหาใหญ่ ของ นโยบาย ต่างประเทศของไทย โดยเฉพาะนโยบายทางการทหาร วันนี้ ผู้บัญชาการทหารอากาศไทย ออกข่าวในประเทศไทยผมก็ออกข่าวให้ท่านดูแล้ว ว่าจะซื้อเครื่องบิน F-35 อีก รู้สึกจะ4ลำมั้งครับ ที่ผมบอกว่านี่ตกลงดักปล้นงบประมาณเลยนะ ชาติบ้านเมืองกำลังทรุดหนัก ภาษีเก็บไม่ได้ พอจะขึ้นปีใหม่ปั๊บออกข่าวนี้เลย แต่วันนี้ข่าวต่างประเทศ BBC บอกว่า ซื้อได้ไม่ได้ยังไม่รู้นะ นี่โฆษกของบริษัทล็อกฮีดก็บอกเองนะ ต้องได้รับอนุมัติจาก รัฐบาลอเมริกันรัฐบาลอเมริกันก็ต้องได้รับอนุมัติจากสภาด้วยครับว่าจะขายให้หรือเปล่าเพราะเป็นเครื่องบินที่มีเทคโนโลยี ทันสมัยที่สุดในขณะนี้ ทำไมถึงจะไม่ขายให้ล่ะ บางคนอาจจะบอกคุณสุนัยขายแน่ การขายอาวุธเนี่ย มันต้องมีพันธมิตรด้วยนะครับ วันนี้ไทยถูกมองว่าไปเป็น พันธมิตรทางการทหารกับจีนแล้ว ถ้าเขาขายเข้ามาเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีส่งต่อให้จีน เพราะเขาไม่เชื่อมั่น แต่ว่าสุดท้ายจะขายได้ไม่ได้ มีรายละเอียดอีกครับ ผมจะไปพูดกับท่านต่ออีกทีหนึ่งรวมถึงการซื้อเรือดำน้ำ ที่เทคโนโลยี ที่จีนจะขายให้ไทยนั้นยังไม่รู้จะขายได้หรือเปล่า ไม่ใช่ไทยไม่ซื้อนะไทยนี่จะซื้อแต่จีนดันไปเอาเครื่องของเยอรมันมา แล้วเยอรมันเขาก็กีดกันเรื่องนี้ผมจะเอาเรื่องนี้เรื่องการ transfer เทคโนโลยีทางการทหาร transfer เทคโนโลยีระดับสูงซึ่งวันนี้กำลังเกิดความขัดแย้งกันในโลก มาเก็บรายละเอียดให้ท่านเป็นชุดใหญ่อีกทีหนึ่ง นะครับแต่วันนี้บอกเลยครับว่า สิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆระบบบริหารก้าวหน้ากว่าไทยแน่ ประชาชนเสียภาษีเหมือนกัน แต่ประเทศสิงคโปร์ได้นายทหารผู้บัญชาการทหารบกคนหนุ่มแล้วไม่ได้อยู่จน60นะครับเขาอยู่กัน3 ปี 4 ปีแล้วก็ทำบริหาร ไม่ใช่อยู่กันจนแก่พุงพลุ้ยไม่ใช่ และ เขาไม่นี่คือสิงคโปร์ไม่มีการทำรัฐประหาร เพราะผู้นำทหารของเขาก็ทำหน้าที่พัฒนากองทัพให้ทันสมัยให้ก้าวหน้าให้มีประสิทธิภาพแต่ของไทยนี่ พัฒนาตามคำสั่ง นะฮะ สิงคโปร์ ก้าว ทันเทคโนโลยี ของไทยนี่ก้าวตาม วังสั่ง